สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่อง Phasinee. com เกมแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะมาแนวแบบ เอ่อ gaming แนวแบบ เอ่อ เล่นเกมหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเริ่มอยากจะเล่นเกม อยากติดเกมนะคะ ก็ <coughs> บอกกันเลยนะคะว่าเราไม่ได้เล่นเก่งอะไรเลยนะคะ ก็พอเล่นได้เนาะ โอเค เราจะ <coughs> เล่น ซี วี ซี นะคะ โอเค ไป ด่านนี้นี่คือแบบเราไม่ค่อยได้แบบได้ยิงตายเลยนะคะ <coughs> อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่ามีคนเยอะเนาะเอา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 โอเค เราจะแตก เราจะแตกทุกคน นี่ เอาดิ
Wow.
เฮ้ย ทำไมเธอรัดเราอะอ้าว
Wow.
เย้เราจะเล่น เอ เอ็น เก้าสี่ นะคะ แล้วก็ไอวอลสักสองลูก มาลุ้นกันนะคะว่าจะชนะไหม
First blood.
อืม เพื่อนล้มค่ะทุกคน เราต้องไปช่วยเพื่อน จังหวะนี้นะคะ เน็ต ไปแล้ว โอเค เอาปืนเดิมก็ได้ เราจะอ้อมมาทางนี้นะคะ เพราะมันจะขึ้นโครงกระดูกตรงนี้ เอาเอา เราไม่เห็นทุกคน I'm sorry. กดไลค์ให้เพื่อนค่ะ สู้ๆนะ แตกไปครับ เย่ รอบตัดสินแล้วนะคะ เราต้อง เออ ใช้ปืนนี้ โอเค พิวพิวพิว โอ้โห ใครมาทำเนี่ย เอาเอาเอา เราเนี่ยแหละค่ะทุกคนจะตายก่อนเพื่อน เพราะว่าเรานั้นกาก เห็นแล้วทุกคน เฮ้ย เอาดี เอาดี ครับผม ชนะเพราะเพื่อนเนี่ยนะคะ Thank you very much. เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราได้ฆ่าได้กี่คิว เราเพิ่งอยู่แรงบอลนะคะ โอ้ย เราฆ่าได้สองนะคะ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย